はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวชุดเกราะระดับ เจ็ด ดาวกันนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดเกราะแบบ เจ็ด ดาวที่เป็นซีรีส์แรกที่เข้ามาในตัวเกม pso ทู New Genesis กันเลยนะครับ
いらっしゃい。
โอเค มาดูกันที่ My Shop หรือ Personal Shop นะครับ ด้วยความที่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมยังหามาได้ไม่ครบทุกชิ้นนะ ก็เลยจะให้ดูจากในตลาดจะง่ายกว่านะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่ทำการค้นหาไอเทม แล้วก็ทำการเลือกเป็นอ่าเรื่องของตัวชุดเกราะไปนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่า Rarity ให้เป็นเจ็ดดาวแบบนี้ ก็สามารถหาตัวชุดเกราะได้ไม่ยากกันอยู่แล้วนะครับ และนี่ก็คือชุดเกราะตัว เจ็ด ดาวที่จะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ กับชุดเกราะที่จะมีชื่อซีรีส์ว่าเอฟิทัสุอาม่าหรือก็คือ Efitus Armor นั่นเองนะครับ เป็นชุดเกราะระดับเจ็ดดาวที่มันจะมีการแบ่งเป็น สาม สายเหมือนเดิมนะ ก็คือจะเป็นสายสีแดงที่เป็นอาลูกา สีน้ำเงินจะเป็นเบรูตา แล้วก็สีเหลืองจะเป็นเชซานั่นเองนะครับ ก็คือแบ่งเป็นสาย S สาย R แล้วก็สาย T แล้วก็เรื่องของ status นะครับ ก็จะเป็นตามนี้ก็เริ่มจาก R Rarity ก็คือเป็น เจ็ด ดาว พลังป้องกันเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามสิบเก้า หน่วย แล้วก็ถ้าหากบวกเป็น ห้าสิบ ได้ ก็จะกลายเป็น เก้าสิบ หน่วยเลยนะครับ พลังป้องกันค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็สามารถใส่ใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรามีเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป มีช่องอัมเบนเริ่มต้นให้ สอง สล็อต แล้วก็เรื่องของ status ที่มีการเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ ก็จะมีการเพิ่ม เอช พี ให้ สามสิบ เอช พี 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 เพิ่ม สี่ พี พี แล้วก็พลังโจมตีนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันไปตามแต่ละสายแล้วนะ ก็คือจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ซึ่งจัดว่าเพิ่มเยอะสุดใน patch ตอนนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งมันจะมีการเพิ่ม สอง อย่างนะครับ แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะเพิ่มไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นตัวสีแดงที่เป็นอาลูกาจะเพิ่มสาย S กับสาย R ถ้าหากเป็นตัวสีน้ำเงินที่เป็นเบลูตาจะเพิ่มสาย R กับสาย T ถ้าหากเป็นเชซาก็จะเพิ่มสาย S กับสาย T นั่นเองนะครับ ก็จะมีการแบบเป็นคู่คู่กันไปนะ ซึ่งนี่ก็คือ stat ของตัวชุดเกราะระดับเจ็ดดาวอันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นชุดเกราะที่พลังป้องกันก็ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จะมีเรื่องกับพลังโจมตีที่เยอะที่สุดในตอนนี้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ที่ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ที่มีการ drop เรื่องของตัวชุดเกราะพวกนี้ ซึ่งชุดเกราะพวกนี้นะครับ มันจะ drop จากใน high rank อันใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตามนี้ อ่าดูที่ตัวแผนที่นะครับ ซึ่งมันจะ drop อยู่ที่ high rank ก็คือจะเป็นโซนบริเวณ section แบบต่อสู้ของตามแต่ละเขตไปนะครับ ถ้าหากว่าไปทางเขตแอโดเนี่ย ก็คือจะเป็นบริเวณภูเขาแบ็กนัทแล้วก็ซาวจาแวนฟอร์ดแบบเป็น rank สี่ แล้วก็จะเป็นปาเลโซแบบ rank สามนะครับ คือเนี่ยมันจะมีการ drop ในเรื่องของตัวชุดก่อนนะ แล้วก็ถ้าเป็นทางฝั่งของเขตทะเลทรายรีเทมก็คือจะเป็นทางฝั่งซ้ายรีเทมบูเอโรโนซาแล้วก็มาคัวโดคาโซสองที่เนี่ยก็คือจะเป็นแบบระดับ rank สี่ถึงจะมีการ drop แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นทางเขตหิมะคัวริสุที่จะเป็นทางขวาเบลูคานาลูนกับตัวรอสเซนทอลแบบเป็น rank สามนะครับ ก็จะมีการ drop เรื่องของตัวชุดเกราะระดับเจ็ดดาว ซึ่งมันจะ drop จาก monster ทุกตัวเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นของ เจ็ด ดาวเนี่ย มันจะไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นนะ แล้วก็แต่ละเขตเนี่ยก็จะ drop แตกต่างกันไปตามแต่ละสายด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นอารุกะหรือก็คือชุดเกราะสีแดงจะ drop ที่ทางฝั่งของเขตแอริโอ แล้วก็ถ้าหากเป็นทางฝั่งเขตทะเลทรายรีเทมก็จะ drop เป็นตัวสีน้ำเงินเบลูตา แล้วก็สำหรับอาฝั่งเขตหิมะก็จะ drop เป็นสีเหลืองก็คือสายเชสะนั่นเองนะครับ ก็จะมีการแบ่งแยก drop กันไปตามแต่ละเขตแต่ละภูมิภาคนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่จะมีการ drop เนี่ยก็คือจะเป็นตัว quest trigger ของตัวบอสดาร์กฟาวนะครับ ก็คือจะเป็น quest อันนี้ ก็คือจะเป็นตัว quest ของตัว บอส Dark File แบบเป็นเวอร์ชัน rank สองนั่นเองนะครับ ที่เราจะได้เจอกับตัว บอส Dark File ที่เป็นเลเวลหกสิบ กันเลย ซึ่งใน quest อันนี้เนี่ยก็จะมีการ drop ชุดเกราะแบบเจ็ดดาวทั้ง สาม สายอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการ drop นะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบบมีการการันตีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบต้องใช้ดวงกันสักนิดนึง แล้วก็การที่จะเข้าตัว quest นี้ได้ ก็ก็จะเป็นต้องมีการใช้งานเรื่องของตัว item กันด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัว item trigger อันนี้ก็คือตัว Q Trigger Dark File แบบเป็น rank สองเองนะครับ ซึ่งเป็น item ที่เราสามารถหาได้จากการที่แลกเรื่องเกี่ยวกับตัวเหรียญทีมที่ทำจากอะไรนะงานทีมแบบทีมแท้นะครับ กับ เอ็น พี ซี เราก็สามารถทำการนำเหรียญนั้นนะมาทำการแลกกันได้ แล้วก็ยังสามารถซื้อขายกับผู้เล่นคนอื่นกันได้ด้วยนะครับ ก็คือจะมีราคาประมาณสัก สองหมื่น เป็นต้นไป ซึ่งอันเนี้ยก็แค่ซื้อมา ห้า ชิ้นก็สามารถทำการเปิดได้หนึ่งรอบ ก็ลองไปนัดกับเพื่อนดูกันดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะทำการช่วยกันซื้อหรือไม่ก็ทำการเหมากันมา แล้วก็ทำการเปิดกันลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถมาหาตัวชุดเกราะได้ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่มีการ drop เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือตัว Quest Ordinal Tower ซึ่งตัว Quest Ordinal Tower คืออะไร มันคือตัว Quest ใหม่นะครับ ที่จะอัปเดตมาในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งมันจะเป็น quest ที่เหมือนกับเป็นการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เน้นสู้กับตัวบอสเป็นหลัก แล้วก็การที่เราผ่านแบบครั้งแรกได้ จะมีการได้รับตัวชุดเกราะเนี่ยเป็นของรางวัลกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะได้รับกันทุกคนเลยนะ ขอแค่ผ่านสักหนึ่งรอบก็พอแล้ว เพราะฉันถามว่าใครที่ไม่ได้รีบร้อนแบบว่าต้องไปฟาร์มได้รับตอนนี้ต้องการแบบอาเสียเงินไปซื้อตอนนี้เนี่ย ก็คือสามารถรอตัว quest อันนี้กันได้นะครับ แต่ถามว่าใครที่ต้องการจะแบบทำกำไรต้องการทำเงินจากชุดเกราะนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าให้รีบขายกันตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่ตัว Quest Idol Tower จะมาก่อนแล้วกันนะครับโอเค แล้วนั่นก็เป็นรายละเอียดของตัว unit หรือก็คือชุดเกราะที่เป็น rarity ระดับ เจ็ด ดาวซีรีส์แรกของตัวเกมนะครับ กับตัว Efitus Armor ที่จะมีการแบ่งไปทั้งหมด สาม สายด้วยกันนะครับ ซึ่งจุดเด่นของชุดเกราะตัวนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นชุดเกราะที่มีการเพิ่มพลังโจมตีเยอะที่สุดในตอนนี้ แล้วก็ไม่มีการติดลบเรื่องเกี่ยวกับ status ใดๆเลยนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับตัวชุดเกราะของบอสแบบ Gigantic นะ ก็คือจะเป็นชุดเกราะสีม่วงแบบนี้นะครับ มันคือชุดเกราะที่มาจากบอสแบบ Gigantic ซึ่งอันนี้เป็นชุดเกราะที่จะเน้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีที่ว่าค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีการเพิ่ม พี พี ที่เยอะกันเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่า ก็จะมีข้อเสียตรงที่จะมีการติดลบเรื่องเกี่ยวกับ เอช พี แล้วก็มีการติดลบเรื่องของสถานะผิดปกติกันอีกด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นชุดเกราะที่แบบมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นเองนะครับ คือถามว่าใครที่ต้องการพลังโจมตีที่เยอะเนี่ย และแบบว่าต้องการ stat ที่แบบอ่าเป็นค่าสมดุลไม่มีการติดลบก็คือสามารถเปลี่ยนมาใช้ตัวเจ็ดดาวชิ้นนี้กันได้ แต่ถ้าหากใครที่บ้าพลังโจมตีบ้า พี พี เนี่ยจะเก็บงบไปรอตัวชุดเกราะกิกันติกที่เป็นแบบระดับเจ็ดดาวก็ได้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยชุดเกราะของกิกันติกมันจะสุดอยู่ที่หกดาวนะ แต่ว่ายังไม่มีเจ็ดดาวในตอนนี้ ซึ่งผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีการอัปเดตภูมิภาคใหม่เข้ามาเพิ่ม limit level ใหม่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะมีชุดเกราะของกิกันติกที่เป็นเวอร์ชันเจ็ดดาวกันด้วย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มพลังโจมตีแบบอาจจะเป็นแบบ สาม เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็มีการติดลบ อาร์ เอช พี ที่หนักกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ต้องการรอกิกันติกเนี่ยก็เก็บงบตอนนี้เอาไว้ แล้วก็รอไปเจอกับกิกันติกที่แบบเป็นเวอร์ชันเจ็ดดาวกันได้ แต่ว่าถ้าหากใครที่ต้องการ stat ที่แบบมันเป็นค่าสมดุลไม่มีการติดลบเนี่ยก็คือสามารถไปหาตัวชุดเกราะเจ็ดดาวที่พูดถึงกันในคลิปนี้ไปหามาใช้งานกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน